อ้าวนักเรียนทุกคนครูมีข่าวจะมาบอก
เก่าไหม อะไร
อะไร
หาเรื่องหักคะแนนอีกก็ดี
ใช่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 
ฟังครูก่อนสิพวกเธอนี่เห็นครูเป็นอะไรฮะ
พูดมา
ตัวหักคะแนน
ผอ.มีคำสั่งมาว่าห้ามนักเรียนต่ำกว่า15 ปีดัดฟัน
ว้า
กู19จะ20แล้วเว้ย
หนูไม่ได้แบบมานะ
ไม่มีตังค์ดัดฟันเว้ย
ยิ้มสิยิ้มสิ
จริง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 
เฮ้ยยิ้มแล้วเหมือนไม่มีตังค์ดัด
มีใครดัดมาไหมมีใครดัดมาไหมในนี้ไหนยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไม่เห็นฟันด้วย แก้ว
ทาดา
เกลลี่เธอดัดฟันทำไม
เอา
ก็แม่หนูรวย
ฟันหนูเก๋
ไม่ได้เขาอายุยังไม่ถึง15เขาห้ามดัดผอ.
โอ้ย
ครูเกลมันดัดก่อนผอออกกฎอีกนะ
สั่งมา
เออ
ครู
แล้วจะให้ทำไงเอาเหล็กออกนี่หรอ
เออ
ใช่ต้องไปเอาออก
มันไม่ได้ มันไม่ได้
มันไม่ได้ครูถ้า
นะ ได้
หนูเสียตังค์ 10,000 บาทให้หนูเอาออกได้
เอาเหล็กออกก็เหยินหมดอะ
เออครูเกลมันเสียตังค์ไปตั้งเท่าไหร่
ไง
เกลทำประชดครูเลย
แล้วเด็กดัดฟัน
ทำไมเธอไม่ปรึกษาครูก่อนเกลลี่
อีฟัน
ก็ขอปรึกษาพ่อแม่มาแล้วแล้วทำไมผอถึงไม่ปรึกษาพ่อแม่นักเรียนบ้างอะ
ครูไม่ใช่พ่อแม่ จริงครู หนูกำลัง
ใครก็ได้เอานายกไปเก็บให้ครูที
เอาน้องหนูเนี่ยไป
โอเค
ไปถ้า
ดัดฟัน
เดี๋ยวไม่ต้องเถียงกับครูตัดบทเลยอีฟัน
อยากให้ผมไปตามมาดิเดี๋ยวผมไป station อุ้ย
อีฟันเลยตัดบทเลย
อย่า
ไปไม่เอาไขควงมาอย่าง
ต้องไปเอาออกนะเก
ครู
งั้นเอามา
ลลี่
ต้องไปคุยกับผ
ครูเอาตังค์มา
เอา
อ
สิเอาตังค์คืนหนู
ไขควงมา
ครูต้องไปคุยกับผ
1,000 บาท 10,000
ไม่ถ้างั้นนะเธอ
อ
บาท
ต้องไปคุยกับผอ.เอาผู้ปกครองเธอไปคุย
ไม่ได้ไม่ได้
ไป
ด้วย
ไม่ได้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 
คุยกับผอเดี๋ยวพี่คุยให้ไป
ไปเอาผู้ปกครองเธอมาคุย
เดี๋ยว
ครูพี่ปอนก็ดัด
พี่ปอเขาอายุเท่าไหร่แล้วแก่แล้ว
เออ
ปีนี้หนูก็ 15 15 5
โอ้โห คำง่ายๆแต่โคตรเจ็บอ่ะ
อะไรอีก
ทำยังไงดีเนี่ยเกลลี่ตัดมาแล้วจะทำยังไง
ไป ก็ดัดแล้วก็ด
ไอ้ครูต้องไปคุยกับผัอครูต้องไปคุยกับผอให้รู้เรื่อง
ด
อะไรก็ครูอีกละ
เออ
เอาก็ครูไปคุยกับผ
ไปอึ่งไข่
เออ
อก่อนแล้วออกกฎแล้วอยู่ๆกฎออกมาทั้งๆที่น้องเขาดัดมาแล้วอ่ะ
ก็ เกลมันดัดก่อนที่ผอจะออกกฎอีกของครู
เนี่ยแหละจำไว้พวกเธอมีอะไรจะต้องปรึกษาครูก่อนห้ามทำก่อน
ถ้าปรึกษาแล้วครูจ่ายตังค์ให้ไหมอ่ะ
เออจริง
เออจริง
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ครูบอกว่าแก่มันเป็นคำง่ายๆนะแต่โคตรเจ็บเลยว่ะครู
เออจริง จริงจริง
อะไรมาเต้
ไหนของคุณเนี่ย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะเหลือกันสองคน
ไม่ไปกับเขาด้วยเหรอ
ครูแหละไป อ่ะยังจะยืนอยู่อีก
เฮ้ยฉันละเบื่อพวกเธอ